อย่างนะ โอเค โอเค ส
สวัสดีครับ
วัสดีครับ
พบกับรายการข่าวด่วนหนห้ากับผมเด็กชายประพันธ์ฟันปันแม่
และผมเด็กชายปฏิ ดิขวานนุ่ม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ท่านผู้ชมทุกท่าน ทั้งที่อยู่ทางนี้ ทางนู้น ทางนั้น ทางที่ดินแดง ทางที่ดินทราย ทาง ลูกรัง ทางคอนกรีต ทาง ลาดยาง
โอ้ยมันหลายชามโพดโคโพดครับ
โอ้ยผมก็กลัวสวัสดีไม่ทั่วถึงเนาะ มาพบกับข่าวแรกที่โด่งดังที่สุดในตอนนี้กันเลยนะครับ
ล้างตู้ตู้
นายมะเขือศักดิ์เปิดธุรกิจการใหม่ ขายลำโพงที่ใหญ่ที่สุดในหมู่บ้าน ระบบ เปิดปิดอัตโนมือ เปิดชาตินี้ดังชาติหน้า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 
โอ้ อย่างนะอย่างนะอย่างนะ ว้าว ขอแสดงความยินดีกับคุณมะเขือสักด้วยนะครับ วันนี้ ตอนกลางเวรนามสาวที่ยังไม่มืด นาย วิอีอ๋อง ออกกำลังกาย ลางหนัก เป็นเวลาสิบชั่วโมง จนกล้ามเนื้อ ต้องลาออกจาก ร่างกาย
โอ้กล้ามเนื้อลาออกมันเป็นอะไรที่ น่าจึ้งจังเลยนะครับ มาพบกับข่าวต่อไปกันเลยครับ เกิดเหตุไม่คาดฝัน รถบรรทุกขนหนุ่มติดโลมล้อติดลมบนทางลาดยาง เสาไฟฟ้าเห็นเหตุการณ์รีบโทรขอความช่วยเหลือจากเด็กอนุบาลหมีน้อยทันที ให้มายู่ดากรถ รถขนหนุ่มจนเสาติดลม
เด็กวัยรุ่นพลังเด็กของ วัยรุ่น เด็กวัยรุ่นนมกล่องนี่แข็งแรงจริงๆนะครับ สารโตผู้เพศเมีย เล่นส้นกลุ่ม สายการบินผึ้งต้นนุ่มตอนหัว หูลัง หลัง กกหู ตะโบลกบก
เป็นโอ้เป็นข่าวที่ โด่งดังจริงๆนะครับ
ครับ
มาพบกับผู้สนับสนุนของเรากันเลยครับขอขอบคุณ หวดนึ่งข้าวตาแม่หันหลังผลิตจากไม้ไผ่พันปี นึ่งได้นึ่งดีนึ่งกี่ทีหวดก็ไม่ พ่อแม่หันหลังให้ จนหวดไหม้ประจำ
แบบนี้ไม่ทนซื้อบอกครับ ขอขอบคุณ
ขอขอบคุณ
ฮะ ฮะ คุณตอกขุดดิน ตาบักโดดปัญหาดินแข็งป่ารถจะหมดไปเพียงแค่คุณตับ ลบดดไม่เปลืองแรงเพราะบักโดดช่วยขุด ขอขอบคุณ
ขอขอบคุณ กล่องข้าวเหนียวตามือปั้น เปิดง่ายจกสะดวก วัวความเหนียวเคี้ยวแล้วเค็ม ต้องตามือปั้นเท่านั้น
ขอเขานัวมือจริงๆนะครับ ขอ
ขอขอบคุณ
ขอบคุณนุ่มอบกรอบตาหมาหลอกไก่ข้างนอกกรอบข้างในเหนียวเคี้ยวแล้วติดฟันฟ้าความ สะอาดเต็มร้อยความอร่อยติดสูงต้นตาหมาหลอกไก่เศร้านั้น
ขอขอบคุณ
คุณ
เสื้อปากกาแรงตาคุณยายใส่แว่น ระบายความเย็นสบายระบายความร้อนออกที่แขน นอนคว่ำนอนหงายนอนตะแคง อยู่ดีมีแฮเป็นร้อยปี บ้านบ้านขอขอบคุณครับ
หัวบ้าน ครับ ไหนมะเขือสัก
จำชื่อเขาเปิดธุรกิจ งาน เปิด
ไม่
เปิดธุรกิจใหม่
อ้าวหนึ่งสอง
เอามาจำได้บ่ล่ะ
ต้องไล่
ใส เปิดวันนี้ดังชาติหน้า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 
อย่างนะ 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 ต้องไล่ ต้องไล่ ต้นลุ่มตอนหัว หูลังกกหู กกหู กกหู
ไหล
เอาเอา
ไหล
โอเค โอเค
หนึ่งสองสาม action.
สารโตผู้เพศเมีย เริ่มส้นกลุ่มสายตาลบิน พึ่งต้น ดุ้มตอดหัวหูลัง หลัง อย่าง อย่างนะ
กกหู
โอ้โห
<laughs> กี่แล้วนะ
เงี้เงี้เงี้